เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อด้วยการนวด กวาดน้ำเหลือง การนวดกวาดน้ำเหลืองถ้าฝืดเติมครีมนะคะ โฟกัสน้ำหนักอยู่ที่มุมปากแล้วลูดไปที่ ขมับเลยนะคะโฟกัสน้ำหนัก ส่วนกลางจะอยู่ที่มุมปาก นะคะ10 ครั้งเป็นการกวาดน้ำเหลือง อย่าให้ฝืดนะคะ เมื่อครบ10 ครั้งเราก็ขยับไปนะคะคิ้วค่ะ นิ้วเรายังแนบอยู่นะคะกวาดไปค่ะ กวาดไปนะคะลงเบ้าตาด้วยนะ น้ำเหลืองที่ค้างๆที่หลงเหลืออยู่ก็จะลงที่ไหล่ผม ลงไหล่ผมท่อน้ำเหลืองเล็กอยู่ที่ไหล่ผมนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าผาก หน้าผาก10 ครั้งนะ กวาดอย่างนี้นะคะกวาดค่ะ เมื่อครบ10นะคะให้จิกปลายนิ้วข้างบนอยู่ที่ไหล่ผมนะ รูดมาค่ะรูดมา ที่หน้าหู อ้อมไปหลังหูแนบกับใบหูเลยแล้วกวาดลงตรงๆที่ ลำคอไปจดที่บ่า นะคะ3 ครั้งนะคะเป็นการ รีดน้ำเหลืองลงสู่ท่อน้ำเหลืองใหญ่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมานวดสลายพังผืด ที่เกาะที่กรามนะคะสร้างกรอบ หน้าให้ชัดหาด้วยท่านี้นะคะ โอเค ค่ะว่างนะคะลูดไปที่ใต้ติ่งหูจะดังกึดๆเป็นเรื่องปกติเลยนะใครไม่ดังก็ต้องให้ดังกึดๆนะคะจะเป็นการสลายพังผืดเนาะทำให้กรอบหน้าของเราเรียบ คมชัดค่ะ รูดเลยค่ะ10 ครั้งนะคะข้างละ10 ครั้ง เติมครีมด้วยนะคะอย่าให้ฝืดนะคะ เมื่อครบ10เราย้ายข้างนะคะ โอเคฝั่งซ้ายนะคะโอเคฝั่งขวา ให้เท่ากันนะคะ กึดๆนะคะ นักเรียนวางให้ถูกนะ โอเคแล้วก็คางเราจะวางขวางพอดีเลยนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ เราจะไปที่การลดเหนียงนะคะต่อไปจะเป็นการลดเหนียงค่ะท่านี้ค่ะเหมือนอินเดียนะอินเดียที่เขารำเต้นกันนะคะ มือแอนแอนหน่อยเติมครีมกันนะคะอย่าให้ฝืด นวดส่วนล่างกันแล้วเนาะเตรียมครีมไว้รอเลยค่ะ รูปครีมก็ต้องให้มีลีลานะคะ ลูบเบาๆให้ทั่วลำคอเดี๋ยวเราจะนวดคอด้วยลดเหนียงก็เป็นท่าอินเดียนะมาค่ะฝั่งนี้นะคะสไลด์ มาที่หลังหูเลยแล้วงอปลายนิ้ว ค่อยๆหักข้อนิ้วแล้วลูดลงนะคะข้างนี้มืออีกข้างก็ช่วย ประคองลูบไปช่วยกันอย่าขี้เกียจแล้วต้องช่วยกันทั้งสองมือเลยนะ สไลด์เบาๆนะคะ slow motion ให้ดูนะ กวาดมา หลังหูงอปลายนิ้วค่อยๆหักข้อนิ้วลงแล้วกวาด ลูบช่วย นะ ข้างละ10 ครั้งค่ะ ฟินไหมฟินเนาะ10 ครั้ง เมื่อครบ10แล้วนะคะ เมื่อครบ10แล้วเราก็จะย้ายฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ช่วยกัน ช่วยกันนะจ๊ะ เมื่อครบ10เราก็จะไป นวดคอกันค่ะ นวดคอกันนะคะ นวดคอนะคะคอจะเป็นกล้ามเนื้อยกขึ้นนะตามลูกศร เน้นคอขึ้นนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขาเพราะจะมีจุดสำคัญเยอะมากเลยนะคะ ดันขึ้นดันขึ้น อย่างนี้นะน้องเอกแล้วค่อยหักขึ้น ค่ะ10 ครั้งค่ะ ครบ10แล้ว นวดข้างๆด้วยนะข้างๆ10 ครั้งค่ะ กล้ามเนื้อวงแหวนกล้ามเนื้อวงแหวนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นิดนึงเนาะ ให้ดูข้างหลังกันด้วยนะว่าครูทำอะไรใช่ไหม นะ10 ครั้งเนาะ พอครบ10ก็คือ จบแล้ว ค่ะ นวดหน้าตัวเองสามารถนวดได้ทุกวันใหม่ๆใครเริ่มนวดก็ให้ติดกัน7 วันเลย7 ครั้งติดกันจะเห็นถึงความแตกต่างหลังจากนั้นก็สามารถเว้นได้เนาะ อาจจะขี้เกียจได้บ้างก็2 วันครั้ง3 วันครั้งแล้วแต่ช่วงเริ่มต้นอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแนะนำให้ทำติดกัน7 วันค่ะนะแล้วได้ผลอย่างไรทักบอกคุณครูพี่กระแตด้วยนะ ที่นี้เสริมนิดนึงตัวคอลลาเจนตัวนี้ถ้านักเรียนนวด ลดริ้วรอยเสร็จละ อยากขี้เกียจล้างจังเลยค่ะนะเพราะว่าตัวน้ำมันจะต้องล้างไง ก่อนลงบำรุงประจำวันใช่ไหมทีนี้เรานวดแล้ววันนี้เราขี้เกียจจังเลยเราขยันนวดนะแต่เราขี้เกียจล้างจังเลยนักเรียนก็สามารถไม่ต้องล้างได้โดยการนวดใช้คอลลาเจนนวดจนจบ นะคะขั้นตอนการนวดยกกระชับด้วย ในวันนั้นในคืนนั้นนะคะไม่ใช้2ตัวก็ได้ นะคะแล้วก็ปล่อยให้ครีมแห้งแล้วก็อาจจะเก็บส่วนเกินถ้ามีอาจจะมีขุยๆส่วนเกินของครีมแล้วก็กวาดนะคะใช้นิ้วเรากวาดทิ้งแล้วก็ลงบำรุงประจำวันได้เลยค่ะหรือนะคะบางคืนเรานอนในห้องแอร์อากาศแห้งมากเราอยากเพิ่มความชุ่มชื้นเราลงครีมประจำวันเสร็จเรียบร้อยเราสามารถใช้คอลลาเจนเจลนะคะสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวตัวนี้เป็น sleeping mask นะคะเพิ่มความชุ่มชื้น protect ความแห้งของแอร์ได้ด้วยนะคะตื่นมาน่าจะนุ่มชุ่มชื้น แบบจะว้าวมากๆเลยนะคะสนใจอย่าลืมทักนะคะราคาพิเศษไม่มีแล้วใช่ไหมใครที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ถอยไปในวันเรียนก็เสียดายด้วยนะคะแล้วก็มาทักมานะคะก็ยังมีจำหน่ายที่บุษบาออร์แกนิกค่ะ ยินดีต้อนรับ take care แล้วก็มีเรียนคอร์สใหม่ๆ advance ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะคะติดตามเพจบุษบาออร์แกนิกไว้ด้วยค่ะเผื่อมีข่าวดีๆอะไรดีๆก็มาบอกกันที่เพจนะคะค่ะวันนี้ก็ให้นักเรียนทุกคนลองนะคะลองนำไปใช้ดูนวดทุกวันนะคะผิวเราจะเด้งเด็ก firm กระชับค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่ คลาสหน้านะคะ bye bye ค่ะ รักนะ